ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน คิว อาร์ Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป Advent of the Archmage ตอนที่ สามสิบสาม ประกายแสงอาทิตย์ในโลกที่หนาวเหน็บและโหดร้าย สอง เอเลียสใจเย็นลงแม้ว่าจิตใจของเขาจะยังคงหม่นหมองอยู่ แต่เขาก็สามารถควบคุมตัวเองได้แล้ว พอลิงมั่นใจว่าเอเลียสจะไม่ขาดสติอีก เขาก็ก้าวมาข้างหน้าแล้วคารวะวินเซนด้วยการทักทายแบบนักเวท ท่านวินเซน ผมขอถามหน่อยได้ไหมครับว่าผมจะพิสูจน์ความเข้าใจในเรื่องเวทมนต์ของผมยังไง เขาถามอย่างอ่อนน้อม ง่ายมาก ทั้งหมดที่เจ้าจำเป็นต้องทำก็คือการเขียนวิทยานิพนธ์ที่แสดงความเข้าใจของเจ้าในเรื่องโลกและจักรวาล วินเซนหลับตาของเขาและแกว่งเก้าอี้ของเขาอย่างเฉื่อยชาเด็กหนุ่มหน้าตาดีใจเย็นลงแล้ว แต่อันที่จริง เขารู้สึกผิดหวังอยู่เล็กน้อยถ้าเด็กคนนั้นกล้าลงไม้ลงมือ วินเซนก็ยินดีที่จะสลักอักษรเวทมนต์บางอย่างลงบนหน้าสวยๆของเด็กหนุ่มคนนั้น โอ้ ท่านช่วยเจาะจงให้มากขึ้นอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมครับท่าทีของลิงที่แสดงออกมาอย่างอ่อนน้อม ทำให้วินเซนมีความสุข วิทยานิพนธ์ของเจ้าไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับเวทมนต์ก็ได้ ตราบเท่าที่เจ้าแสดงมุมมองที่เป็นเอกลักษณ์และมีพลังที่หักลบได้อย่างลึกซึ้งก็พอแล้ว และถ้าวิทยานิพนธ์ของเจ้าชิ้นนี้ได้รับการยอมรับจากหนึ่งในคณาจารย์ของสถาบัน เจ้าก็จะได้รับการยอมรับให้เข้าเรียนที่สถาบัน แต่แน่นอนว่าเจ้ายังต้องจ่ายค่าเล่าเรียน สองพัน เหรียญทอง หรือถ้าเจ้ามาจากครอบครัวชนชั้นสูง ก็จ่าย หนึ่งพัน เหรียญทอง ผมเข้าใจแล้วครับ ลิงครุ่นคิดอยู่ประมาณ ห้า วินาที แล้วเขาก็มีความคิดผุดขึ้นมาจากนั้นเขาก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความนับถือ ท่านวินเซน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคำแนะนำของท่าน ห้า ตอนนี้เป็นเด็กหนุ่มที่เหมาะสมที่จะเป็นนักเวทแล้วนะเนี่ย วินเซนเอนหลังพิงเก้าอี้ของเขาที่ตั้งอยู่บนลานบ้านเขาพยักหน้าเล็กน้อย จากนั้นเขาก็หันไปมองเอเลียสและพูดขึ้นมา ส่วนเจ้า เจ้าเป็นคนใจร้อนเกินไปทัศนคติของเจ้าจำเป็นต้องแก้ไขนะไม่อย่างนั้น เจ้าได้เสียใจกับมันตอนที่มันสายเกินไปแน่ เอเลียสทำเสียงฮึดฮัดออกมา แล้วเขาก็เบือนหน้าหนีเขารู้สึกว่าเลือดของเขาเดือดพล่านขึ้นมาอีกครั้งจากสายตาที่มั่นใจในตัวเองของชายแก่คนนี้ ลิงเดินถอยกลับมาไม่กี่ก้าวจนกระทั่งเขามาอยู่ข้างๆเอเลียส ตอนนี้พวกเรากลับกันก่อนเถอะ เขาพูดออกมาเบาๆ เอเลียสพยักหน้าใบหน้าของเขาซีดเพือด แต่เขาก็ยังคงตามลิง ไป เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขามาสามารถมองหน้าเพื่อนของเขาได้อย่างสนิทใจเขาคิดว่าเขาสามารถเข้าสถาบันได้แล้วจะหาหนทางช่วยลิงแต่ตอนนี้แผนการทั้งหมดของเขากลับสลายไปไม่มีชิ้นดี พอพวกเขาเดินออกห่างจากโรงเรียนมาได้ประมาณหนึ่งร้อยฟุตลิงก็ปลอบใจเอเลียสด้วยรอยยิ้ม เอาหน่าหยุดอารมณ์เสียได้แล้วเขาก็เป็นแค่นักเวทเลเวลสองพอนายเข้าสถาบันได้ฉันมั่นใจเลยว่านายสามารถก้าวข้ามเขาได้ด้วยระดับพรสวรรค์ของนายอย่างง่ายดายพอวันนั้นมาถึงเขาจะมาเลียแข้งเลียขานายเหมือนกับสุนัขตัวเล็กๆอย่างแน่นอน ฉันกลัวว่าฉันจะไม่มีทางเข้าไปเรียนที่สถาบันได้แน่สิฉันหาเงินหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์เหรียญทองมาไม่ได้หรอกนั่นมันแพงเกินไปใบหน้าของเอเลียสเต็มไปด้วยความหดหู่เขาถูกตีด้วยอุปสรรคครั้งยิ่งใหญ่และเขาก็ยอมแพ้ให้กับความหวัง ฉันมีเงินอยู่สองร้อยเหรียญทองฉันสามารถใช้ชีวิตอยู่อย่างสะดวกสบายได้ในฐานะสามัญชนแต่งงานกับผู้หญิงสวยๆใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายไม่ต้องไปเป็นนักเวทนั่นมันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะความคิดผุดขึ้นมาในหัวของเขา ขณะที่ความคิดพวกนี้แล่นอยู่ในหัวของเขาเอเลียสก็ถอนหายใจออกมายาวๆตลอดหลายปีมานี้เวทมนต์เป็นเพียงเป้าหมายเดียวในชีวิตของเขาแต่มันมักจะนำพาความเดือดร้อนและความเจ็บปวดมาให้เขาอยู่เสมอ มันไม่เคยทำให้เขามีความสุขเลยแม้แต่ครั้งเดียวเขาไม่สามารถทนต่อไปได้อีกแล้ว ลิงเห็นสีหน้าของเอเลียสก็สามารถเดาสิ่งที่อยู่ในความคิดของเขาได้แล้วเขาตบไหล่ของเอเลียสเบาๆยิ้มให้และพูดออกมาไม่ต้องกังวลนะเพื่อนรักมันก็แค่เรื่องของค่าธรรมเนียมเท่านั้นและนายไม่ต้องทำหน้าหม่นหมองขนาดนั้นหรอกฉันยังมีอยู่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์เหรียญทองอยู่กับตัวฉันสามารถให้นายยืมได้พอบวกกับเงินสองร้อยเหรียญทองของนายนายก็จะมีเงินมากพอที่จะเข้าโรงเรียนได้แล้ว นายว่ายังไงนะเอเลียสอดที่จะอ้าปากค้างออกมาไม่ได้เขาคิดว่าเขาฟังผิด นี่คือเงินหนึ่งสามศูนย์ศูนย์เหรียญทองนะไม่ใช่เหรียญเงินไม่ใช่เหรียญทองแดงเหรียญทองเลยนะนั่นเป็นจำนวนเงินที่คนธรรมดาไม่สามารถจินตนาการได้ด้วยซ้ำมันเป็นจำนวนเงินที่สามัญชนไม่กี่พันคนในเมืองริเวอร์โคฟต้องการสำหรับอาหารและของสำคัญอื่นๆในหนึ่งปีเลยนะ และตอนนี้ชายหนุ่มคนนี้ที่เขาเพิ่งจะรู้จักได้ไม่นานกำลังเสนอเงินมากขนาดนี้ให้กับเขาเขาพูดไม่ออกและไม่แน่ใจว่าจะคิดยังไงดีเขามีอารมณ์ต่างๆมากมายผสมกันอยู่ความสุขความตื่นตระหนกความสงสัยความกังวลและความไม่เต็มใจ ลิงยังคงยิ้มอยู่นายกลัวว่าฉันอาจจะมีคำขอที่ไร้เหตุผลเป็นข้อต่อรองในการช่วยนายหรอ เอเลียสตกอยู่ในความเงียบแต่ความเงียบนั้นก็เต็มไปด้วยความเห็นด้วย เขาไม่ใช่เด็กใสซื่อที่ไม่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้เขารู้ว่าไม่มีใครเสนอความเมตตาและความช่วยเหลือโดยไม่หวังอะไรหรอกและเขาก็รู้ว่าไม่ควรหวังว่าจะมีพายฟรีๆตกลงมาจากฟ้าแล้วมาอยู่ในมือของเขาได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ใช่แน่ๆเมื่อมันมาจากชนชั้นสูง นี่คือสิ่งที่ท่านหญิงอลิสสอนเขาแม้ว่าเธอจะสวยราวกับสุกรแต่ในช่วงหนึ่งเดือนที่เขาใช้เวลาอยู่กับเธอก็ทำให้เขาได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่า ลิงสามารถเดาความคิดที่แล่นอยู่ในหัวของเอเลียสได้ดังนั้นเขาจึงอธิบายออกไปนายรู้ว่าฉันเป็นลูกของไวคารนันแต่ฉันเป็นลูกคนที่สามนะฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะสืบทอดตำแหน่งของเขาหรอกนี่มันก็แค่เงินจำนวนเล็กน้อยของเขาเพราะฉะนั้นฉันก็เหมือนกับนายนั่นแหละฉันต้องพึ่งตัวเองและผลักดันตัวเองขึ้นมา นายก็เห็นแล้วนี่ระหว่างพวกเราทั้งคู่นายเป็นคนที่สามารถเข้าสถาบันได้อย่างง่ายดายแล้วสิ่งที่ฉันคิดก็คือถ้านายสามารถเข้าไปเรียนที่สถาบันได้ก่อนแล้วจากนั้นก็กลายเป็นนักเรียนระดับทอทหารไม้ไต่คู่อปะบางทีนายอาจจะสามารถแนะนำฉันหรือหาโอกาสที่จะทำให้ฉันเข้าไปเรียนที่สถาบันได้ก็ได้ ซึ่งในส่วนของเรื่องค่าธรรมเนียมนายไม่ต้องกังวลไปหรอก ยังไงซะพ่อของฉันก็เป็นไว้เขาใช่ไหมล่ะ พวกเขาเพิ่งจะรู้จักกันแค่วันเดียวดังนั้นลิงจึงไม่พูดเรื่องไร้สาระอย่างมิตรภาพหรือความซื่อสัตย์ออกไปเพราะถ้าเขาพูดเรื่องอย่างนั้นออกไปมันก็มีแต่จะเพิ่มความสงสัยของเอเลียสเพียงเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงพูดแผนการของเขาออกไปตามตรงและชัดเจน เขาคิดว่าแผนการของเขามีเหตุผลและเขาก็มั่นใจว่าเอเลียสจะเข้าใจคำว่าสถานการณ์วินวินสำหรับพวกเขาทั้งคู่ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังปฏิเสธไม่ได้ว่านี่เป็นความใจดีที่มากเกินไปในส่วนของ ลิง นายไม่กลัวว่าฉันจะเชิดเงินหนีหรอเอเลียสเริ่มตอบสนองแต่เขาก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมลิงถึงทำเรื่องที่เสี่ยงแบบนี้ยังไงซะพวกเขาก็รู้จักกันแค่วันเดียวอะไรที่ทำให้ลิงเชื่อใจเขามากขนาดนี้กัน เขาเข้าใจว่าเงินหนึ่งสามศูนย์ศูนย์เหรียญทองนั้นยังคงเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากต่อให้เป็นลูกชายของไว้เขาเขาก็ยังสงสัยว่ามันคือมรดกของลิงหรือเปล่าแล้วถ้าเอเลียสเชิดเงินก้อนนี้ไป มันคงจะทำให้ลิงมีแต่เสียกับเสีย พ่อของลิงคงจะไม่กระดิกนิ้วเพื่อให้ความช่วยเหลือแน่ๆเอเลียสมั่นใจในเรื่องนั้นเขารู้เรื่องของชนชั้นสูงดีเขารู้ว่าพวกเขาเป็นคนที่ใจร้ายขนาดไหน ลิงยิ้มและมองเข้าไปในดวงตาของเอเลียสแล้วพูดออกมาอย่างชัดเจนเอเลียสพรสวรรค์ตามธรรมชาติของนายในเรื่องเวทมนต์มันยอดเยี่ยมมากพอฉันมองเข้าไปในดวงตาของนายแล้วเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่านายมุ่งมั่นในเรื่องของเวทมนต์อย่างเต็มที่ฉันรู้ว่าถ้านายมีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องเวทมนต์นายจะได้เป็นจอมเวทในสักวันหนึ่งเกียรติยศของจอมเวทมีค่าแค่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์เหรียญทองเองไม่ใช่หรอถ้าเรื่องมันจะออกมาเป็นอย่างนั้นฉันก็จะโทษการตัดสินของฉันกับความโง่ของฉันเอง เอเลียสพูดไม่ออกไปพักใหญ่ๆแล้วเขาก็โค้งตัวลงต่อหน้าลิงจากนั้นใบหน้าที่โดดเด่นนั้นก็แปรเปลี่ยนเป็นความจริงจังลิงนับแต่นี้เป็นต้นไปนายคือเพื่อนตลอดชีวิตของฉันฉันจะไม่มีวันทรยศความเชื่อใจของนาย ลิงตบไหล่ของเอเลียสแล้วพูดออกมาไม่ต้องกังวลนะเพื่อนรักเรื่องต่างๆจะไม่เลวร้ายอย่างที่คิดหรอกฉันรู้จักขุนนางอยู่บ้างฉันมั่นใจว่าพวกเขาจะเขียนจดหมายแนะนำให้ฉันแถมฉันก็มีความคิดดีๆเรื่องวิทยานิพนธ์ที่สามารถพิสูจน์ความรู้ของฉันในเรื่องเวทมนต์แล้วด้วย หรอเรื่องอะไรล่ะเอเลียสถามด้วยความสนใจอย่างเต็มที่ ลิงหยิบก้อนหินขึ้นมาจากพื้นแล้วโยนมันขึ้นไปจากนั้นหลังจากที่ผ่านไปไม่กี่วินาทีก้อนหินก็ตกลงมาที่พื้นแล้วเขาก็หันไปมองเอเลียสแล้วพูดขึ้นมานายเดาได้ไหมว่ามันคืออะไร เอเลียสเบิกตากว้างจ้องไปที่เขาเขาคิดแล้วคิดอีกแต่มันก็ยังมีแต่ความสับสนเขากระหัวของเขาแล้วถามมันคืออะไรแน่ นายคิดว่าอะไรทำให้ก้อนหินหล่นกลับลงมาที่พื้นลิงถามกลับ เขามาจากโลกดังนั้นเขามีความรู้พื้นฐานในเรื่องทฤษฎีวิทยาศาสตร์อยู่แล้วแม้ว่าเขาจะไม่เคยเอาใจใส่เรื่องการเรียนเลยก็ตามแต่ตอนนี้เขาก็มีจิตวิญญาณที่ฮึกเหิมมากขึ้นเขาสามารถเข้าใจสิ่งที่เขาเคยสับสนมาก่อนได้อย่างง่ายดาย เพื่อที่จะเขียนวิทยานิพนธ์ที่จะทำให้เขาได้เข้าเรียนที่สถาบันลิงมีความรู้มากมายจากบรรดานักคิดด้านวิทยาศาสตร์ที่มาจากโลกดังนั้นเขาเลยไม่รู้สึกกดดันเลยสักนิด แต่ด้วยคำถามแค่คำถามเดียวก็ทำให้เอเลียสรู้สึกเหมือนกับว่าเขาตกเข้าไปในหลุมที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในตอนแรกเขาคิดว่าคำถามนั้นมีคำตอบที่แน่ชัดอยู่แล้วแต่ยิ่งเขาคิดถึงมันลึกซึ้งเท่าไหร่เขาก็ยิ่งสับสนเท่านั้นด้วยสีหน้าที่ดูงงงวยของเขาเขาพูดทวนคำพูดของลิงนายพูดถูกทำไมหินถึงตกลงพื้นตลอดล่ะ ทำไมมันถึงไม่ขึ้นไปบนฟ้าต่อทำไมมันถึงไม่ยิงไปเป็นแนวนอนพลังอะไรที่ดึงมันกลับลงมาที่พื้นเสมอ